สำหรับลูกค้าที่ปั๊ม เอ บี เอส เสียนะครับ จริงๆอ่ะมันก็มีสอง choice ก็คือว่า หนึ่ง เราเปลี่ยนปั๊มมือหนึ่งนะครับ สอง จะส่งซ่อมนะครับ แต่ถ้าปั๊มมือสองเนี่ยจะหาคือบางคนไม่รู้ไปหาอะไรเชียงกงเอามาใส่เนี่ยผมกลัวจะเสียตังค์ฟรี เพราะว่าเจ้าตัวปั๊ม เอ บี เอส เนี่ยครับมันจำเป็นต้องหา serial number ที่ตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่งั้นใส่เข้าไปเนี่ยไฟมันจะโชว์หรือการทำงานมันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ บางทีก็ไฟโชว์ แต่ถ้าเกิดว่าโค้ดมันใกล้กันเป็นตัวที่ใกล้กันอาจจะทำงานได้แต่เออเออบ้างบางทีไฟโชว์บ้างเป็นบางครั้ง นะครับ เวลาซื้อเนี่ยครับก็ต้องเลือกดูนะครับ ตัวโค้ดตรงนี้ ตัวโค้ดตรงนี้กับของใหม่กับของเก่านะครับ ต้องตรงกันนะครับ ตัว serial number ด้วยนะครับ ที่ตัวปั๊ม part number นะครับตรงนี้นะครับนี่นี่ part number ตรงนี้ ถ้าจะหาซื้อมือสองนะครับ part number ตัวนี้ต้องเป็นตัวเดียวกัน ไม่งั้นใส่ไปเนี่ยมันจะมีปัญหาได้ หรือถ้าไม่ชัวร์เรื่อง part number ก็ต้องดูว่า part number เอาตัวเลขตัวถังรถนะครับ ไปเช็คเลยแล้วดูว่ามันใช้ตัวไหนได้บ้าง ถามว่าเวลา เอ บี เอส เสียนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นที่เซ็นเซอร์ หรือมันเป็นที่ปั๊มนะ ตัวปั๊มพวกนี้นะครับ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีตารางที่สามารถเข้าไปดูได้ว่าวาล์วนะครับล้อหน้าซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวาเปิดทำงานหรือเปล่า แล้วก็ตัวมอเตอร์ตรงนี้มันทำงานหรือเปล่าครับ อันนี้เบื้องต้นเราใช้เครื่องมือเช็คได้นะครับสองถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องมือนะครับ อยากจะลองว่า เอ บี เอส ทำงานไหมนะครับ หาที่โล่งๆนะครับ ขับรถไปสักความเร็ว หกสิบ แล้วลองกระทืบเบรกดู ถ้ากระทืบเบรกแล้วล้อมันล็อกนะครับ ดังเอี๊ยด อันนี้ก็คือตัวปั๊มเนี่ยมันไม่ทำงาน ถ้าเกิดว่ามีไฟ เอ บี เอส โชว์นะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจว่ามันจะเป็นปั๊ม เอ บี เอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เอารถเข้ามาเช็คโค้ดดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ล้อเสียนะครับ มันก็ทำให้ไฟ เอ บี เอส โชว์ แล้วก็ไฟเบรกมือโชว์ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเรามาเช็คแล้วมันเป็นที่ปั๊ม เอ บี เอส เนี่ยก็ต้องเลือกดูนะครับว่าจะตัดใจเปลี่ยนของใหม่ไปเลยชัวร์หรือว่าจะหาของมือสองรหัสตรง แต่อาจจะหายากหน่อยอันนี้ก็ต้องหาตามเชียงกงเอานะครับ